สวัสดีครับ ผม Next จากเว็บไซต์ next top brand dot com และก็ Channel Next Tech Talk นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเจ้านี่เลย บัตร แรบบิท นะครับ บัตร แรบบิท ที่คนกรุงเทพน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็มีพกติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ เจ้าบัตร แรบบิท เนี่ย ถือว่าเป็นบัตรที่ทุกคนจะต้องมีนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยน่าจะต้องมี โดยเฉพาะคนที่โดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส บ่อยๆนะครับ ขี้เกียจที่จะไปคอยแลกเหรียญนะครับ ก็ใช้เจ้าบัตร แรบบิท เนี่ยถือว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ ก็เติมเงินไว้สัก สามร้อย บาทนะ ก็ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้หลายเที่ยวนะครับ พอหมดหรือใกล้หมดเราก็ไปเติมเงินเพิ่มเรื่อยๆนะครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของบัตร แรบบิท ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ กับการใช้ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันก็สะดวกมากนะครับ ไม่ต้องต่อแถวแลกบัตรไปซื้อตั๋วนะครับ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยครับ วันที่ผมบันทึกเทปเนี่ยปลายปี สองห้าหกสาม เนี่ย ทาง แรบบิท เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะทำอะไรต่อยอดจากการที่เป็นบัตรสำหรับโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ ต่อยอดไปไกลเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าข่าวสั้นๆให้ฟังกันนะครับ เจ้าบัตร แรบบิท นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านั้น หลายคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันบ้างว่า ฟู้ดคอร์ทของในห้างสรรพสินค้านะครับ หรือว่าในอาคารบางอาคารเนี่ยก็เริ่มที่จะรับบัตร แรบบิท ในการชำระเงินค่าอาหารแล้วนะครับ เราเติมเงินไว้เนี่ยแล้วก็นำบัตร แรบบิท เนี่ยไปยื่นให้กับที่ร้านอาหารที่ฟู้ดคอร์ทนะครับ หรือร้านอาหารอย่าง เค เอฟ ซี McDonald's นะครับชำระผ่านบัตร แรบบิท เนี่ยก็จะได้ส่วนลด อืม ได้ส่วนลดด้วยทุกครั้งที่เราชำระด้วยบัตร แรบบิท นะครับ อาจจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ว่าจะต้องดูณจุดขายว่าเขามีป้ายบอกไว้ว่าณเวลานั้นเนี่ยชำระด้วยบัตร แรบบิท แล้วให้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบัตร แรบบิท เนี่ยก็มีการใช้งานอย่างกว้างขวางนะครับในอนาคตนะครับใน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 เร็ววันนี้เนี่ยบัตร แรบบิท เนี่ยจะสามารถนำไปซื้อของที่ร้านค้าเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นร้านขายของชำนะครับ หรือ convenience store ทุกอย่างนะครับ ยกเว้น เซเว่น อีเลฟเว่น นะอ่าอาจจะเป็น Family Mart Lawson นะครับ หรือร้านอื่นที่ที่ที่ไม่ใช่ เซเว่น นะอ่าใช้ แรบบิท เนี่ยในการชำระเงินได้แล้วนะครับอืม ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าร้านค้าเล็กๆ อย่างร้านขายของชำนะครับ ร้าน ร้าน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 ประจำหมู่บ้านที่อาจจะมีสินค้าไม่กี่ เอส เค ยู ร้านเล็กๆนะครับ ก็สามารถรับชำระด้วยบัตร Rabbit ได้นะครับ โดยที่ทางทางเจ้าของร้านทางผู้ประกอบการเนี่ยก็โหลดแอปพลิเคชันที่เป็นพวกแอปพลิเคชันประเภท Merchant นะฮะ เพื่อที่จะ รับเงินจาก บัตร Rabbit ได้นะครับ ต่อไปก็ คนไทยเนี่ยก็จะใช้เงินสด หรือพกเงินสดกันน้อยลงนะครับ แต่ว่าจะมาชำระเงินผ่านเจ้าบัตร Rabbit กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น เรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในเร็ววันนี้เนี่ย บัตร Rabbit ที่เราเห็นเป็นการ์ดอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เป็นบัตรพลาสติกนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยทาง Rabbit ขออุบไว้ก่อนยังไม่ได้บอกนะครับ เขามีแผนนะครับที่จะ ชำระเงินนะครับหรือโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือโดยสาร รถสาธารณะอื่นนะครับอาจจะเป็นรถเมล์บางสายหรือเรือนะครับเรือที่วิ่งอยู่ บนแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะครับ จะมาอยู่ในรูปแบบของ แกดเจ็ตนะครับ แกดเจ็ตนะก็คือเราสามารถขึ้นรถไฟฟ้าโดยที่ เปลี่ยนจากเอาบัตรเนี่ยไปไปไปแท็บไปแตะแล้วก็ประตู จะเปิดให้เราเข้าไปนะครับ เปลี่ยนจากการใช้บัตรเนี่ยเป็นการใช้พวก พวก Smartwatch หรือพวก gadget ที่สวมใส่ได้นะครับที่เรียกว่า wearable gadget นั่นแหละอ่า ซึ่งตอนนี้เขาอุบว่า Rabbit เนี่ย กำลัง ร่วมงานกับผู้ผลิต Smartwatch หรือ gadget ยี่ห้อไหน นะครับตรงนี้เขายังไม่บอกแต่ผมก็พอจะเดาได้แหละเพราะว่า Smartwatch รุ่นรุ่นใหม่เนี่ยอย่างเช่นตอนตัวนี้ผมใส่ Fitbit Versa สามนะฮะ Versa สาม รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย มันสามารถโหลด แอปพลิเคชัน ของทางการที่ Fitbit เข้าไปร่วมมือกับบัตรเครดิตหรือแบงก์บางรายไว้เนี่ย ให้เราสามารถ นำบัตรเครดิตตัวนี้มามามาผูกกับ Fitbit นะครับแล้วก็ในการชำระเงินก็เอา ข้อมือเนี่ยยื่นเข้าไปที่ตัว ตัวตัวเซ็นเซอร์นะครับก็เป็นการชำระเงินโดยที่เราไม่ต้องหยิบบัตรเครดิตขึ้นมาแล้วอ่าก็ใช้ Fitbit เนี่ยตืดเข้าไปอ่าก็ชำระเงินได้นะครับ จะเขาเอาแนวคิดอย่างนั้นแหละมาใช้กับ Rabbit นะครับก็คือ ต่อไปเนี่ยในอนาคตในในเร็ววันนี้อีกไม่นานเนี่ยฮะ เวลาขึ้นรถไฟฟ้าเราก็ใช้นาฬิกาเนี่ยไปแท็บกับตรงตรงจุดที่ที่จะต้องแตะบัตร ก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าหรือโดยสารรถสาธารณะได้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มีมีรถเมล์บางสายเนี่ยสามารถใช้ บัตรแรบบิทนะครับในการชำระเงินนะครับแล้วก็เรือเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยการใช้งานบัตรแรบบิทเนี่ยมันกว้างขวางกว่านั้นนะไม่ใช่แค่ชำระเงินนะครับแต่ บัตรแรบบิทถูกใช้เป็น บัตรพนักงาน มากขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่าตอนนี้นะครับหลายบริษัทนะครับ โดยเฉพาะในในกรุงเทพนี่แหละแล้วก็เริ่มมีตามตามโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ต่างจังหวัดก็ก็เริ่มด้วยเช่นกันนะครับ มีการ เปลี่ยนบัตรพนักงานจากบัตรเดิมๆที่มีรูปมีชื่อ นะครับเปลี่ยนมาใช้บัตรแรบบิทนะครับซึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีการพิมพ์เป็นเป็นโลโก้บริษัทนะครับแล้วก็อาจจะมีการ พิมพ์ รูปหรือชื่อติดลงไปด้วยนะครับแต่ด้านหลังก็ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เหมือนกัน เมื่อเขาเปลี่ยนบัตรพนักงานนะครับเป็นบัตรแรบบิท นั่นก็หมายความว่า พนักงานคนคนนั้นเนี่ย สามารถใช้บัตรพนักงานเนี่ยในการ เข้าออก ที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็ใช้บัตรใบเดียวกันนี้แหละเติมเงินเข้าไปอ่าแล้วก็สามารถโดยสารรถสาธารณะได้นะครับรถไฟฟ้าเรือได้หมดเลยนะครับด้วยบัตรใบเดียวนะครับ นอกจากนั้นยังยังไม่พอนะฮะ ใน ในในในอนาคตในในปีหน้านะครับ ในการเติมเงิน เข้าบัตรแรบบิทนะครับจากเดิมนี่แล้วเนี่ยเราจะต้องไปเติมเงินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของสถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมอ่า หรือว่าทำการผูกกับแอปพลิเคชันนะครับเพื่อเอาเงินจาก บัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตเนี่ยเข้ามาเติมใน บัตรแรบบิทนะครับแล้วก็นำไป ใช้โดยสารหรือไปซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในอนาคตเนี่ย สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่โดยเฉพาะรุ่นเรือเรือธงเนี่ยมันจะมี เอ็น เอฟ ซี อยู่ด้านหลังแล้วในอนาคตนะครับต่อไปเนี่ยเติมเงินเนี่ยก็แค่แตะแบบนี้นะครับอ่า ก็สามารถเติมเงินได้เลยโดยที่เรา ไม่ต้องไปหน้าตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์ของรถไฟฟ้าแบบที่เรา ทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแค่แตะด้านหลังนะครับ อย่างนี้เลยอ่า คนที่มี iPhone รุ่นใหม่ๆหรือสมาร์ทโฟน Android รุ่นที่เป็นเรือธงเนี่ยมันจะมี เอ็น เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ iPhone เนี่ย ก็ มีการเปิดใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ที่อยู่ด้านหลังเครื่องแบบเต็มที่ให้นักนักพัฒนาเนี่ยสามารถพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือสามารถประยุกต์ใช้ เจ้า เอ็น เอฟ ซี ที่อยู่ หลังด้านหลังสมาร์ทโฟนเนี่ยไปใช้เกิดประโยชน์ให้หลากหลายกว่าเดิมนะครับ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกับการใช้ เอ็น เอฟ ซี ในการเชื่อมต่อใช่ไหมเชื่อมต่อพวกพวกสายรัดข้อมือหรือเชื่อมต่อกับ เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ด้วยการสัมผัสกัน แล้วก็เอาออกเป็นการจับคู่ที่สะดวกมากกว่าการใช้บลูทูธนะครับ แต่ว่าณวันนี้นะเราเอา เอ็น เอฟ ซี เนี่ยมาใช้กับบัตร Rabbit แค่แตะปุ๊บ ก็เป็นการเติมเงินนะครับ แล้วนอกจากนี้ล่าสุดนะครับ Rabbit ได้ร่วมมือกับทาง AEON นะครับ ออกเป็นบัตรเครดิตนะครับ เป็นบัตรเครดิตซึ่ง เหมือนกับการเอาบัตรเครดิต AEON กับบัตร Rabbit รวมเข้าไปเป็นบัตรใบเดียวกันนะครับ อย่างนั้นเลยนะ เราก็สามารถนำบัตรเครดิตใบนี้เนี่ยไปใช้ แท็บเพื่อเข้าออฟฟิศก็ได้นะครับ เดินทางต่างๆ ได้เหมือนกับบัตร Rabbit ทุกประการเลยนะครับ ทีนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่าเพราะมันเป็นบัตรเครดิตในตัวไง แล้วมันก็มีการเช็คตลอดเวลาว่ายอดเงินของ Rabbit เนี่ย เหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าเกิดยอดเงินเนี่ยมันใกล้จะหมดนะครับ มันก็จะมีการ เอาเครดิตวงเงินของบัตรเครดิตนั้นมาเติมให้โดยอัตโนมัติ ย้ำนะครับว่าอัตโนมัติเลยนะ สมมติว่า สมมติว่าบัตรเครดิต AEON ที่เป็นบัตร Rabbit ในตัวอันนั้นเนี่ยผมใช้เดินสาใช้เดินทาง ด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยทุกวันทุกวันจนกระทั่งยอดเงิน เหลืออยู่ประมาณห้าบาทอย่างเงี้ยระบบเนี่ยจะมีการโอนเงินนะครับโดยการตัดเอาวงเงินบัตรเครดิตเนี่ยมาเติมให้ Rabbit โดยอัตโนมัตินะครับอาจจะเติมเข้ามาประมาณสามร้อยบาทต่อครั้งนะครับแล้วก็ใช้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 ไปเรื่อยๆจนใกล้หมดอ้าวเติมเข้าไปอีกสามร้อยทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ สิ้นเดือนบิลบัตรเครดิตมาเราก็ค่อยไปชำระทีเดียวก็สะดวกดี นะครับอืม ก็อันนี้ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ย แล้วก็พวกบัตรพนักงานเนี่ยมีการรวมเข้ามาให้กลายเป็นบัตร Rabbit ใช้ฟีเจอร์เหมือนบัตร Rabbit ได้เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย คอนโดมิเนียมนะครับใน บางโครงการของแสนสิริแล้วก็ Asset ไว้เนี่ย เขาก็ใช้บัตร Rabbit แล้วนะในการที่จะสแกนเป็นเป็นเหมือนคีย์การ์ดเลยนะครับเข้าไปจอดรถเข้าไปที่ห้องพักของตัวเองที่เป็น จุดที่ต้องต้องต้องใช้คีย์การ์ด tap เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนมาใช้บัตร Rabbit แล้วนะครับนั่นก็คือหมายความว่าต่อไป นะครับในปีหน้าเนี่ย เราก็พกแค่บัตรใบเดียวนะครับบัตร Rabbit เนี่ย แล้วก็เอาไปใช้เข้าออกคอนโดนะครับใช้เข้าออกออฟฟิศอ่าแล้วก็ใช้เดินทางได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับของบัตร Rabbit ที่จะเกิดขึ้นในอีก เร็วๆนี้นะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับต้องติดตามนะครับเพราะว่า หลังจากนี้เนี่ยเราจะมีการใช้เงินสดน้อยลงแน่ๆจะมีการใช้พวก ช่วยใช้พวกบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือใช้แอปพลิเคชันในการชำระเงินมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะ ข่าวที่บอกว่า Rabbit นี่มีการจับมือกับพวกผู้ผลิต Smartwatch แล้วเนี่ยโอ้โห ต่อไปเนี่ยเท่เลยครับเนี่ย ใช้ใช้จ่าย Rabbit ผ่าน Smartwatch ในการ tap นะครับขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยยื่น Smartwatch เข้าไปไม่ต้องหยิบบัตรมาละ เท่มากแล้วก็ไม่ต้องสัมผัสปลอดภัยจากเชื้อโรคนะครับเชื้อโคโรนาไวรัสปลอดภัยนะ ก็อันนี้เป็นข่าวสั้นความเคลื่อนไหวของ Rabbit นะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ